สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิพย์คนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะมีแนวทางตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ มหาทักษา มหาทักษาราณีนะครับแล้วก็ปริศนาวัดป่าภูกระแตนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อแอดมินลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ มาเริ่มกันที่ทักษามหาราณีกันก่อนนะครับ หลังจากที่แม่นมาหลายงวดนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับทักษามหาราณีนะครับแต่ว่าถ้าจับชุดดีๆก็อาจจะมีโชคสามตัว ทุกงวดเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับให้ตัวเด่นมาสี่ตัวนะครับนั่นก็คือสาม ห้า แปด สี่ คือชุดเด่นนะครับชุดเด่น แต่ถ้าดูตามการเรียงตัวเลขแล้วก็จะมีสอง เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง แปด สี่นะครับแล้วก็สอง ห้า สี่ อันนี้คือชุดที่ดูจากการเรียงตัวเลขนะครับ หรือว่าจะจับ เรียงตัวเลขที่เป็นชุดสองตัวนะครับสอง สาม สาม สอง เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ แปดนะครับอันนี้คือ เรียงตามชุดสองตัวนะครับ เอาละครับมาถึงมหาทักษานะครับมหาทักษา ชุดนี้นะครับของจริงนะครับ แม่นยำมากๆนะครับตัวเลขไม่เยอะด้วยนะครับชอบตรงที่ตัวเลขไม่เยอะนี่แหละครับ แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราดูจากสถิตินะครับตัวเลขที่ให้เรียงมามักจะไม่เข้านะครับ เราต้องจับชุดเองนะครับ ถ้าจับชุดเองเนี่ยแอดมินก็ดูดูแล้วนะครับสี่ เก้า หก สี่ หก เก้า เก้า ศูนย์ สามนะครับเก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่เนี่ยมีโอกาสเลยนะครับ เนี่ยครับศูนย์ สาม ศูนย์ เก้านะครับที่เป็นชุดสองตัวนี้ก็ถือว่า มีโอกาสมานะครับ เอาละครับ จัดตัวเลขตามแนวทางนะครับความชอบของแอดมินนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับเป็นแนวทางที่แอดมินชอบส่วนตัวนะครับสี่ เก้า หก สาม หก เก้า เก้า ศูนย์ สามนะครับเก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หก เก้า สาม หก สาม เก้าและเก้า สี่นะครับ มาต่อกันที่สายทหารนะครับเลขสายทหารงวดนี้ให้ วิ่งสองนะครับวิ่งสองจัดชุดมาที่สอง สามกับห้า สอง ก็ลองดูนะครับว่าจะแม่นต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับสายทหารนะครับ มาดูสาวสวนแตงนะครับชุดตัดชุดเต็มชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเน้นมาที่ แปด สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า นะครับ สองตัวจัดมาที่ สอง ห้า ห้า เจ็ด และ แปด ห้า นะครับ อันนี้เป็นชุดปลายงวดนะครับแล้วก็ เป็นชุดเน้นชุดเด่นนะครับของแอดสาวสวนแตงนะครับหรือว่าแอดฟินิกนะครับ มาต่อกันที่รัฐบาลไทยนะครับของแอดมิน ต่อกฤษณะนะครับ แอดมินต่อกฤษณะให้แนวทางมาที่ เด่นหนึ่งกับแปดฟันแปดเจ็ดนะครับ ชอบหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดหก แปดสี่ สี่เจ็ดนะครับชุดสามตัว เก้า สอง สาม แปด สี่ เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแอดมินต่อกฤษณะนะครับ เลขรัฐบาลไทย ซี เอ็ม ซี ของอาจารย์ต่อนะครับ อาจารย์ต่อหรือว่ากฤษณะนะครับ ก็ให้แนวทางมาที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด แปดหกหนึ่ง นะครับแล้วก็เน้นหนึ่งห้า ก็ลองดูนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับนำมาเพื่อแผ่กันนะครับ เอาละครับหลายๆท่านถามถึงเมียวเมียวนะครับหรือว่าเลขจานแมวนะครับ ชุดนี้ชุดจริงนะครับชุดจริง ให้แนวทางวิ่งรูดห้านะครับ วิ่ง รูดห้าจัดชุดมาที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด และ ห้าเก้า นะครับ สามหางเน้นๆสำหรับงวดนี้นะครับหนึ่ง กันยายนนะครับ ก็ให้มาลุ้นทั้ง รัฐบาลไทยและออมสินนะครับ เลขของซื้อหวยยังโยมนะครับชุดนี้เคยเข้านะครับลองดูนะครับว่า งวดนี้จะมาหรือเปล่าสำหรับ ห้าเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เน้น เจ็ดสอง นะครับวิ่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็ชุดกันนะครับก็จะมี ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเก้า สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม สามเจ็ดสอง นะครับ มาดูกันที่ขันน้ำมนต์นะครับวัด ใหม่ สี่หมื่น นะครับ ก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ตัวเลขชัดเจนนะครับ ชัดเจนแต่ว่า ตัวเลขในอ่างก็มีหกตัวด้วยกันนะครับมีหกตัวด้วยกัน ก็ถ้าดูตามนี้นะครับก็จะมีการเข้าคู่หนึ่งคู่นะครับ ก็คือ ห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าเก้า นะครับ หนึ่งห้าเก้า ห้าแปดเจ็ด นะครับถ้าดูคู่สองตัวก็จะเป็นเก้าสอง ตัวเลขก็หกตัวนะครับอยู่ในอ่างนะครับลองดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่า ตัวสีแดงนี่เขียนว่าสามหนึ่งนะ อีกหนึ่งอ่างนะครับที่ วัดใหม่นะครับก็จะเป็นอ่างนี้นะครับ เจ้าพ่อสำเภาทองนะครับ ก็จะเป็นแนวทางเลข หกตัวเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีแดงนะครับ ก็จะมี ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง สาม เจ็ด เก้า สามนะเท่าที่มองดูนะครับตรงนี้ เอาละครับมาถึงปริศนานะครับ ปริศนาที่ หลายๆท่านนะครับน่าจะคุ้นหูคุ้นตานะครับสำหรับ วัดป่าภูกระแตนะครับ วัดป่าภูกระแตก็เคยให้ตรงๆมาหลายงวดอยู่นะครับอาจจะไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ มาลองดูนะครับว่างวดนี้ปริศนานะครับมีเด่นๆอยู่อย่างชุดนี้นะครับ เจ็ด นะครับแล้วก็มีจอจานนะครับแล้วก็มีสองมีน่าจะเป็นเลขห้านะครับ ก็คือถ้าดูแล้วนะครับแอดมินก็คงจะมองเห็นเป็น เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สอง ประมาณนี้นะครับ คือถ้าให้แอดมินมองนะ นะครับ ก็จะมี เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เก้า สอง เป็นชุดสองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นปริศนาจากทางวัดป่าภูกระแตนะครับ ถ้าใครชอบแนวทางตัวเลขปริศนานะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ มา ดูใบเต็มนะครับอันนี้ใบเต็มจะมีคำว่าสสสี่ศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ด ก็คือคำว่าจ้านะครับแต่ว่าน่าจะเป็น เลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้านะครับสสสี่ศูนย์เจ็ดจ้านะครับ ก็คือคำปริศนานะครับ อลองดูถ้าใครแปลไม่ออกตีไม่ได้นะครับพระอาจารย์ให้แนวทางมาด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับแนวทางนะครับที่พระอาจารย์นะครับให้มาเป็นแนวทางนะครับพระอาจารย์ก็เขียนให้ว่า เจ็ดห้าสอง กับ สามสี่ศูนย์ นะครับ เจ็ดห้าสอง กับ สามสี่ศูนย์ ก็คือแนวทางที่พระอาจารย์ ให้เป็นแนวทางนะครับจากปริศนานะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณที่มารับชมขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ